สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กรมส่งเสริมการเรียนรู้พร้อมเดินหน้าจัดสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดโอกาสบุคคลทุกช่วงวัยค่ะ นายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้เปิดเผยถึงการดำเนินการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานว่าการดำเนินการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล ในเรื่องการพัฒนาระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่น ทั้งในระบบนอกระบบตามอัธยาศัยและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ลดภาระความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ และสอดคล้องกับนโยบายการจัดการศึกษาของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในด้านการลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต การดำเนินการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นการจัดดำเนินการใน สาม เรื่อง ได้แก่ การทำหลักสูตร การพัฒนาโปรแกรม รองรับการสอบเทียบแบบออนไลน์ และการจัดทำข้อสอบที่ได้มาตรฐาน ผ่านการรับรองจากสสวท ยึดตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ หรือสทศจะเป็นผู้ดำเนินการจัดทำข้อสอบ จัดสอบด้วยระบบดิจิทัล และตรวจกระดาษคำตอบ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการทดสอบระดับประเทศ โดยกลุ่มเป้าหมายในการสอบเทียบคือประชาชนทั่วไปที่อยู่ในกลุ่มพ้นเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับ แต่อยู่ในวัยเรียน หรือพ้นวัยที่จะศึกษาในสถานศึกษา ซึ่งเป็นบุคคลที่มีความรู้ทักษะ เจตคติ และมีคุณสมบัติอันพึงประสงค์ มีความสามารถเป็นเลิศทางปัญญา เข้ารับการทดสอบและประเมิน ผู้สนใจสามารถสมัครผ่านระบบรับลงทะเบียนออนไลน์ โดยจะต้องนำส่งเอกสารหลักฐานประกอบการรับสมัคร เพื่อป้องกันการปลอมแปลงข้อมูล และยืนยันตัวตน ณ สถานศึกษาที่ประสงค์จะสอบเทียบระดับการศึกษาที่เปิดสอบเทียบวัดระดับความรู้ สำหรับการเทียบระดับการศึกษาด้วยวิธีการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน แบ่งระดับการศึกษาออกเป็น สาม ระดับ ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษาประเภทพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นประเภทพื้นฐาน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประเภทพื้นฐานและเพิ่มเติม ในสาระวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีการกำหนดขอบข่ายเนื้อหาการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานไว้ สาม ส่วน ได้แก่ ส่วนที่ หนึ่ง การประเมินความรู้ทักษะและเจตคติตามมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่วนที่สอง การประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียน ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่วนที่สาม การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้สำเร็จการศึกษาที่ผ่านการสอบเทียบวัดระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีศักดิ์และสิทธิ์เช่นเดียวกับผู้สำเร็จการศึกษาขั้นพื้นฐานหลักสูตรแกนกลาง ที่กระทรวงศึกษาธิการรับรองหลักสูตร สามารถนำผลการทดสอบในกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ผ่าน ไปสะสมเพื่อประโยชน์ในการรับรองคุณวุฒิทางการศึกษา หรือประโยชน์ในการประกอบอาชีพ หรือนำไปเทียบโอนผลการเรียนในระดับเดียวกันได้ ความแตกต่างของการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานกับการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความแตกต่างกันในส่วนของผู้ที่สอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถลงทะเบียนเรียนได้ทุกเดือนทั้ง แปด สาระการเรียนรู้ กำหนดการจัดสอบทุกๆ สอง เดือน สามารถลงทะเบียนและเข้า หรือสามารถสอบได้โดยไม่จำกัดระยะเวลาในการเรียน โดยจะนำระดับผลการทดสอบสูงสุดมาคำนวณ ทั้งนี้การสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือกับกรมบัญชีกลาง หลังจากกรมบัญชีกลางตอบข้อหารือแล้ว จึงจะดำเนินการจัดทำประกาศเกณฑ์การเบิกจ่ายเงินรายได้ของสถานศึกษา โดยการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน จะดำเนินการนำร่องสอบเทียบ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำอำเภอเมืองทุกแห่งทั่วประเทศ ในส่วนของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำกรุงเทพมหานคร จะนำร่องสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับเขตคลองเตย